ตอนนี้ทางรัฐบาลก็เลยมองเป็นสองแนวนะครับ ก็คือจะหามือถือให้ให้ท่านไปลงเป๋าตังเพื่อไปสแกนที่ร้านค้ากันเองนะครับ สอง จะแจกบัตรพิเศษให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ บัตรพิเศษนี้ใช้ง่ายกว่าแอปเป๋าตังด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนคลังประกาศแล้ว คนลงทะเบียนไม่ได้ ลงผ่านธนาคาร สิบห้า กุมภาพันธ์ รับบัตรพิเศษรูดปื๊ด เจ็ดพัน บาท ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มท่านผู้สูงอายุ กลุ่มคนยากคนจน กลุ่มด้อยโอกาส กลุ่มเปราะบาง กลุ่มชายขอบทั้งหลายนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะครับ เข้าถึงมาตรการเยียวยาของรัฐบาลแบบยากเย็นนะครับ โดยเฉพาะคนที่ลำบากจริงๆ เดือดร้อนจริงๆ กลับไม่ได้รับการดูแลนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงมาตรการได้ มาตรการนี้ต้องมีโทรศัพท์ ต้องมีอินเทอร์เน็ตคนที่จนจริงๆเขาไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีคำถามว่าถ้าไปลงทะเบียนที่ธนาคารแล้วเวลาใช้เงินจะเอาอะไรใช้ วันนี้ผมมีคำตอบแล้วนะครับ ข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ คนไม่มีมือถือเฮ คลังเปิดลงทะเบียน เราชนะผ่านธนาคารออมสินกรุงไทย ข่าวของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับคนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผ่านออมสิน ธกส กรุงไทย เริ่ม สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ลุ้นรับบัตรสแกนใช้จ่าย ลุยออกมาตรการช่วยข้าราชการรายได้ต่ำ นี่นะครับเขาบอกว่าสำหรับคนไม่มีโทรศัพท์มือถือ แต่ความจริงแล้วนะครับ คนที่มีโทรศัพท์แต่ลงทะเบียนไม่ได้อย่างเช่น ท่านผู้สูงอายุท่านผู้พิการ ก็สามารถมาลงทะเบียนวิธีนี้ได้เช่นกันนะครับ บุคคลใดก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่สามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้นะครับ หรืออาจจะลำบากนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงมาตรการพวกนี้ได้ ก็มาลงทะเบียนได้ที่ธนาคาร สาม ธนาคารนี้นะครับ ออมสิน ธกส กรุงไทยนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ จะเปิดให้กลุ่มพิเศษที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ แต่เข้าข่ายรับสิทธิ์โครงการเราชนะ เข้ามาลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของรัฐ ซึ่งหลักๆจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส แล้วก็ธนาคารกรุงไทย พร้อมกันนี้จะขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยให้เข้าไปดูแลเรื่องการลงทะเบียนกลุ่มนี้ด้วย นอกจากธนาคารนะครับ เขาจะ ให้เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยเข้ามารับลงทะเบียนด้วยนะครับ สำหรับหลักการใช้ของกลุ่มพิเศษนี้ แนวทางจะเป็นเช่นเดียวกันกับทุกกลุ่ม คือการใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของรัฐ เช่น เราชนะ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าร่วมคนละครึ่งเป็นต้น ซึ่งอาจจะพิจารณาแนวทางออกบัตรพิเศษมาให้นำไปสแกนใช้จ่ายเช่นเดียวกันกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยในรายละเอียดจะต้องไปหารือร่วมกับสถาบันการเงินอีกครั้งเนื่องจากยังมีขั้นตอนการออกบัตรด้วยหลักการใช้เงินของกลุ่มนี้จะเหมือนกับทุกกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการเราชนะซึ่งไม่กังวลว่าประชาชนจะแห่มาที่สาขาแบงก์ เนื่องจากในโครงการมีการแบ่งกลุ่มประชาชนชัดเจนแล้วที่เหลือไม่มีโทรศัพท์ก็จะน้อยลง ส่วนแนวทางช่วยเหลือกลุ่มชายขอบที่มีรายได้น้อย ก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งขณะที่นโยบายของนายกรัฐมนตรีให้พิจารณามาตรการช่วยเหลือข้าราชการเงินเดือนต่ำนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาเป็นมาตรการซึ่งจะแยกออกมาจากโครงการเราชนะ เนื่องจากมีกฎเกณฑ์การรับเงินเดือนแตกต่างกันแต่เป็นมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน ส่วนมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่วนหนึ่งก็อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วซึ่งได้เข้าร่วมโครงการเราชนะอัตโนมัตินอกจากนี้กระทรวงแรงงานก็ได้เสนอครม.ให้ลดเงินนำส่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สอง เดือนแล้วตามข่าวนี้นะครับนอกจากจะแจกบัตรพิเศษแล้วนะครับบางข่าวจะแจกโทรศัพท์มือถือนะครับนี่นะครับข่าวจากไทยโพสต์นะครับคลังนัดลงทะเบียนเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมใช้แบงก์รัฐช่วย วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการให้กระทรวงการคลังดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถเข้าถึงมาตรการเราชนะได้ เพราะไม่มีสมาร์ทโฟนให้เป็นกลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ โดยกระทรวงการคลังจะเปิดรับลงทะเบียนกลุ่มนี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนวิธีการหรือแนวทางการจ่ายเงินเยียวยาอยู่ระหว่างพิจารณาเช่น จะสามารถจัดหามือถือได้อย่างไร หรือจะมีการแจกบัตรพิเศษให้ก็ต้องไปดูรายละเอียดเพราะมีกระบวนการมีขั้นตอนทางกฎหมายอยู่ คือกรณีแบบนี้นะครับที่มีคนสงสัยกันมาเยอะนะครับถึงแม้จะให้ธนาคารลงทะเบียนให้แต่ตอนได้รับสิทธิ์ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีแอปเป่าตังแล้วจะรับสิทธิ์อย่างไรตอนนี้ทางรัฐบาลก็เลยมองเป็นสองแนวนะครับก็คือจะหามือถือให้ให้ท่านไปลงเป๋าตังเพื่อไปสแกนที่ร้านค้ากันเองนะครับสองจะแจกบัตรพิเศษให้นะครับเอาง่ายๆว่าคล้ายๆกับบัตรเครดิตอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งสามารถใช้ได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการ คนละครึ่งกับร้านค้าเราชนะนี้นะครับตามแนวทางที่หนึ่งนะครับจัดหามือถือผมมองแล้วว่าน่าจะยากนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้งบประมาณบานปลายออกไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้บัตรพิเศษน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ โดยเฉพาะประหยัดเงินไปได้อีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ กลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ บางท่านเนี่ยถึงแม้จะมีสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ท่านก็ลงทะเบียนไม่ได้ อย่างเช่นท่านเป็นผู้สูงอายุอย่างนี้นะครับ ท่านก็ถือว่าไม่สามารถเข้าถึงมาตรการเราชนะได้เช่นกันนะครับ จะมาบังคับให้ผู้สูงอายุลงทะเบียนเป็นทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่ลงทะเบียนไม่ได้จริงๆนะครับ ท่านก็สามารถมาลงทะเบียนได้ที่ สาม ธนาคารนี้เช่นกันนะครับ แล้วเมื่อท่านลงทะเบียนผ่านนะครับ ท่านน่าจะไม่ได้มือถือนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะได้บัตรพิเศษนะครับ ท่านสามารถเอาบัตรนี้ไปใช้จ่ายที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ทุกร้านนะครับ และที่สำคัญนะครับ บัตรพิเศษนี้ใช้ง่ายกว่าแอปเป๋าตังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้เป็นบัตรนี้ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงมาตรการได้หรือกลุ่มพิเศษนี้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ